Checkin Chiangmai พาไปที่ร้านเพลินคาเฟ่ ท่าศาลา ซึ่งที่นี่เป็นคาเฟ่บรรยากาศดี มีบริการอาหารและเครื่องดื่มหลากหลาย ภายในร้านตกแต่งได้สวยงาม โทนสีฟ้าขาวให้ความรู้สึกสดชื่น โต๊ะอาหารจัดห่างๆ ให้นั่งกินอาหารได้สบายๆ ไม่อึดอัด รอบร้านมีหน้าต่าง ซึ่งสามารถมองเห็นบรรยากาศนอกร้านได้ มีน้ำตกจำลองที่ตกแต่งอย่างสวยงาม สร้างบรรยากาศของการกินอาหารให้ฟินยิ่งขึ้น และมีห้องประชุมพร้อมจอ เพื่อทานอาหาร หรือพบปะคุยงานกันแบบห้องส่วนตัว เมนูอาหารและเครื่องดื่มก็มีให้เลือกหลากหลายครับ ไม่ว่าจะเป็นผัดไทยรสเด็ด สปาเกตตี้ ต้มยำกุ้ง และเมนูอื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมาย เครื่องดื่มของร้านรสชาติอร่อยสดชื่นครับ ของหวานของที่นี่คือไอศครีมกะทิสดโฮมเมดเป็น signature ของร้าน ไม่มีนมไม่มีแป้งไม่มีไข่ น้ำตาลน้อย รสชาติหอมหวาน อร่อยมาแล้วต้องลองครับ ทางเข้าร้านห่างจากหน้าแมคโคร หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร จากหน้าแมคโครขับผ่านแยกหนองประทีปเลี้ยวซ้ายซอยบุญรักษา ขับไปอีกนิดเดียวก็ถึงร้านครับ ร้านเปิดทุกวันไม่มีวันหยุด เปิดตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่ง มีลานจอดรถกว้างขวางไว้บริการครับ